นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ มอเตอร์
ทำการปุ๋ย
ปั่นปุ๋ยนะครับ
Okay.
อีนี่เถ้าแก่เขาสั่งใหญ่ก็ตามใจเขานะครับ แผ่นที่เหลี่ยมนี้ให้ไปนะครับ มันจะเป็นแผ่นที่นี้นะครับ แล้วเราก็ต่อไงก็ได้ครับง่ายๆครับ
ทำนะ
Okay.
แล้วก็ใช้ไฟชุดนี้นะครับ ใช้ไฟชุดไฟท้ายเนี่ยนะครับ ไฟท้ายเนี่ย
Okay.
แล้วทำตัวนี้ตัวหนึ่ง
นี่แย่
ตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็สวิตช์ถ้าพวก24แรงเอาไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะปลอดภัยกับฟ้าฝน
Okay.
เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับเจ็บปากให้หน่อย นี่เจ็บนี่ เดี๋ยวเร็วเดินหลายนาที
ถอยดิ รูไหนรูไหน ถูกแล้ว
แล้วก็ เปิดสวิตช์ ไม่ถึง
ขึ้น
ดันขึ้น
เนี่ย
แล้วก็ อีตัวนี้จะเป็นตัวปรับเอาหมุน ปรับช้าไว
อันนี้ช้า
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง รับประกันนะครับ ไม่พังแน่นอนนะครับเอาเร่งแรง
นี่
แรงสุด
ค่อยๆปรับที่สุดแล้ว
นี่ก็ลงประมาณลูกแล้วนะครับได้ละลูกกว่าแล้ว
เดี๋ยวช้าให้นะคะ
นี่
ไม่ช้า
ไม่พังแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าที่บ้านใช้ของคูโบต้าอยู่ใช้มา5 ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
จอดตากฝนด้วย ไม่พังด้วย แต่เอาไป หาอะไรคุ้มหน่อยนะครับ
Okay.
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวจะจำเป็นนะ
โอเคครับสวัสดีครับ